สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม freefire โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องไปดูใน เอ่อ ตัวละครก่อน ดูสิ อันนี้เป็นจูตา แต่งตัวก่อน แต่งตัวแบบนี้ไม่เท่ ต้องแต่งตัวเท่ๆนะ อืม นี่ แต่งตัวแบบนี้นะ แล้วก็ใส่กางเกงจัง ใส่เท่านี้ละ ไป เดี๋ยวอะไรกำลังจะจบซีซั่นเร็วๆนี้ โอ้ เล่นโหมด เอ่อ จันดับใหญ่ เล่นเดียวด้วย เอ่อ เล่นเดียว เดียววะ เดียวแหละ ไปเลย นี่นะ เซต เซตสายกินหรือเปล่าไม่รู้ รอห้องนานๆหน่อย นี่เลย อือหือ นี่เลยนะ อะไรเนี่ยทำเป็นภาพพิกเซลอย่างนี้ โอ้โห กล่อง อะไรไม่รู้ นี่นะ โอ้โห โอ้โห กระนำซัมเมอร์เซล โอ้โห ทำไมเครื่องบินมันเท่จังเลย อะไร อันนั้นจะเป็น กิจกรรม ลงไงดีทุกคน ลงนี่แหละ ลงใกล้ๆ จะได้ฆ่าคนใกล้ๆ ใช่แล้ว ฆ่าคนใกล้ๆ ฟังไม่เป็น โอ้โห คนน้อยมาก แต่ว่าจะเป็นคนจริง เพราะว่ามันมีสกีเจ็ตสกีอะไรสักอย่าง โอ้ my god โอ้ no ถ้าทำแบบนี้ ยาโฮช่วยด้วย เอาไงดีวะ เอาไงดีอ้อ แกไม่รอดแน่ แกทำร้ายฉัน แกไม่รอดแน่ เจ้า เอ่อ อะไรไม่รู้ ปืนลงมามันก็ได้ก่อนเลยอะ เราลงช้านะ แกไม่รอดแน่ ฉันมาเพื่อล้างแค้นแก โอ้ชิต โอ้ ขอเสียกหน่อยละกัน อ้าว เกือบตาย เอาไงดีวะ รอให้ศึกนี้มันจบไปก่อนละกัน วิ อืม โอ้ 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 อะไรวะ โอ้ ไม่ไหวเลย เพิ่มสิบ โอ้ my god เซตนี้ไม่มาวะ เอาเซตนี้ไหม หรือเซตนี้เหมือนเดิม อะไรเนี่ย ดูร้านค้าก่อน มีอะไรน่าซื้อน่าจับจ่ายใช้สอยไหม ตัวละครใหม่มีไหม เอาโคโน่ไปดีกว่าวะ นี่เลยโคโน่ จะได้เอาไปกลางแล้วยืนยิงสูง ชุดเรามันฉูดฉาดเกินไปนะ มันล่อตีนเกินไป เราต้องเอาชุดแบบโทนดำๆหน่อย ชุดนี้ไปเลยก็ได้ อะไรเนี่ย ชุดอะไรเนี่ย อ๋อ เอาชุดนี้ก็ได้นะ แล้วก็กางเกงนี้ แล้วก็รองเท้าบูท แล้วก็ ไม่ใช่นะก็ใครเนี่ย ใครฟะ ใครฟะ ไม่รู้จักเว้ย อืม ไม่ใส่แล้วกัน แล้วก็ใส่หัวแบบนี้ แล้วก็ร่มก็ร่มนี้แหละ แต่ว่าอันเนี้ยมันฉูดฉาดเกินไป จะทำให้ศัตรูรู้ว่าเราตรงไหน ซึ่งสิ่งที่สามารถกลบเกลื่อนกับฟ้าได้ มันคืออันนี้ทุกคน เพราะว่ามันสีแบบ ไม่ก็อันสีเขียวเนี้ย สีเขียวแล้วกัน แล้วก็ไปปรับระบบสั่นกัน โอ้โห ไม่ไหวเลย สั่นเยอะเกินไป มาเสร็จแล้ว ไปกันดีกว่าอีกรอบหนึ่ง รอบสุดท้าย รอบชะตาตัดสิน โอ้โห อันนี้กิจกรรมอะไรเนี่ย กิจกรรมรถแรงกระหน่ำซัมเมอร์ซิล <coughs> แล้วก็กิจกรรมอะไรไม่รู้ ได้ชุดอะไรก็ไม่รู้ ชุดไม่เห็นเท่เลย ลงตรง ตรง เอ่อ มาวินล่าดิกัน ไม่รู้มันคืออะไรมาวินล่า แต่ว่าน่าจะคนลงน้อยมั้ง มาก็คนลงโคตรเยอะ รอไปก่อน ดูว่ามันจะมีคนไหม ถ้ามีคนก็สู้ ไม่มีก็ฟาร์มของชิวๆไอ้น้อง ไป let's go ภูเขาวิลล่า อะไรเนี่ย ภูเขาวิลล่า มาวิลล่า ก็คือภูเขาวิลล่าเหรอวะ เพิ่งรู้แล้วเนี่ย ไม่รู้ โห ไม่น้อย โอ้ ทำไมต้นไม้เป็นพิกเซลเอง อ๋อ นี่ไงมาแล้ว เมื่อกี้มันไม่โหลดไง โอ้ คนเต็มเลยว่ะ ต้องรีบเก็บของ แล้วก็รีบยิงคนทุกคนนะ <coughs> เพราะทุกคนคือศัตรู และศัตรูก็คือทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ เอา เอ เค ดีกว่า เอ เค สี่สิบเจ็ด เพราะอะไร เพราะว่า เอ เค เป็นปืนที่น่าเล่นมาก ปืน เอ เค เป็นปืนที่น่าเล่นมาก ไม่เจ็บ โอ้ my god อาหวานเจี๊ยบ อี อี โอ้โห ได้คิวฟรีเฉยเลยวะ อ้าว มันยิงกันตายแล้ววะ โอ้โห นี่ เอา พี เก้าสิบ ดีกว่า เพราะว่ามันยิงได้แล้วนะ โอ้ ไม่โดนสักนัดเลย โอ้โห เฮ้ย อันนี้ดีกว่า เพราะว่าเรามีสกิน ยิงแรง มา เรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่า มันไม่ มาดิครับ ไม่กลัวหรอก อุ้ย มันไปทำอะไรตรงนั้นวะ บุกเลย อุ๊ย คนมาแต่ใด ทำไมไม่เห็นเลย เราต้องมาแคมป์นะ แคมป์ยิง โอ้ มันยิงกันแล้ว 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 เฮ้ย ศึกนี้จบเร็วว่ะ เราต้องแจม ไม่แจมไม่ใช่เรา มันอยู่ไหนวะ ก็มันนี่แหละ นี่ไง โดน โดนมือที่สาม โอ้ โดนมือที่สาม ไม่เอาไม่เอา skill เรามันเหมาะกับการเดินยิงพวกเอาดีเจดีเจมา ซึ่งมันเหมาะกับการใช้ปืนกล มากกว่าปืนใกล้ เอ้ยไม่ใช่ มากกว่าปืนลูกซอง เพราะว่าปืนลูกซองมันยิง ไม่ค่อยถี่ แล้วก็ได้ไม่ค่อยหลายนัด เพื่ออะไรวะ อืม มาแล้ว ไปกันเถอะ เกมนี้ยังอีกนานไอ้หนู ยังไม่ได้ใช้ไอวอลสักลูกเลย เพราะว่า เราเก่งเกินที่จะใช้ไอวอลไปแล้ว สองคิวฟรีๆ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรมากมาย ตรงนี้คนเยอะเหมือนกัน เพราะว่า อะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าตรงนี้ มันชุกชุมไปด้วยคนมากมายหลายอย่าง โอ้ อุ๊ย นั่นมันคนติด ชิดตูม แล้วตูม นี่ไงโคตรโหด โคตรชอบเลยรังแกคนเน็ตปิงเนี่ย เมื่อกี้ลากหัว พอลากหัวแล้วเป็นไง เข้าหัวสิครับรออะไร โอ้ เจอตีน แก่งเท้าหาเสี้ยน ไหนเอ่ย เสี้ยนอยู่ไหน อยากโดนเสี้ยนตาม อีอี ไหนวะ อู้อู้อู้อ้าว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  อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้โห อะไรอ่ะ เล่นตั้งนานทำไม ไม่ได้แค่นี้ สงสัยตายโง่เกินเขาบอก เออ แค่นี้แหละ สองตาก็พอละ เล่นพอกึมๆ ไปละ